เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดของดองที่ผมได้ดองเอาไว้นะสำหรับของที่ผมได้ดองไว้เนี่ยก็จะเป็นกล่องของเจ้าตัวละครกระบองเหล็กนะที่เราเปิดไปก็จะมีโอกาสได้รับชิ้นส่วนของเจ้าตัวกระบองเหล็ก หนึ่งถึงสี่ เศษนะครับคืนนี้เนี่ยผมได้ดองไว้ที่ สี่สิบเก้า กล่อง ก็ตีไปเป็น ห้าสิบ กล่องแล้วกันใส่กล่องอันนี้เนี่ยผมเพิ่งได้เริ่มเก็บแล้วก็เริ่มสะสมหลังจากที่ตัวเกมทำการอัปเดตนะครับของรางวัลภายในกล่องนะคือตอนแรกถ้าใครจำได้นะครับของรางวัลของแพ็กเจ้าตัวละครกระบองเหล็กเนี่ยเวลาที่เราเปิดก็จะมีโอกาสได้รับเศษชิ้นส่วนกระบองเหล็ก หนึ่งถึงสี่ เศษนะครับพวกการ์ดอัพดาวแล้วก็พวกเศษชิ้นส่วนสากลอะไรต่างๆอยู่ในกล่องด้วยแต่พอมันอัปเดตเสร็จแล้วนะครับหลังจากเราเปิดไปมันก็จะสุ่มนะครับผมเศษชิ้นส่วนกระบองเหล็ก หนึ่งถึงสี่ เศษเพียงเท่านั้นนะก็เท่ากับว่าเราจะสามารถสะสมเศษของเจ้าตัวละครกระบองเหล็กได้ง่ายและก็ไวขึ้นนะครับและตอนนี้ผมก็ได้มีดองเอาไว้นะครับเพื่อที่จะมาเปิดในคลิปนี้ท่านผู้ชมได้ดูว่า สี่สิบเก้า กล่องของผมนะครับผมจะเปิดได้เศษชิ้นส่วนกระบองเหล็กอยู่ที่กี่เศษนะแต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนดวงดีอะไรขนาดนั้นนะครับที่ผมจะเปิด สี่สิบเก้า กล่องแล้วก็ได้มาเป็นตัวละครกระบองเหล็กหนึ่งตัวนะเพราะก่อนที่ผมจะมาดองเนี่ยผมก็ได้มีเศษของเจ้าตัวละครกระบองเหล็กเอาไว้กับตัวเองอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เศษนะครับนี่นะครับผมก็เป็น สิบห้า เศษจริงด้วยนะครับก็เท่ากับว่าในคลิปนี้เนี่ยถ้าผมเปิดได้ประมาณ หกสิบห้า เศษเนี่ยผมก็จะได้ตัวละครกระบองเหล็กมาแล้วนะครับแต่เราเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมว่าไอ้แพ็คเจ้าตัวละครกระบองเหล็กอันนี้เนี่ยมันจะออกแค่หนึ่งอย่างเดียวหรือเปล่านะเพราะผมเห็นคนในกลุ่มเนี่ยที่เขาเปิดส่วนใหญ่เขาจะได้แค่หนึ่งเศษนะครับสองเศษสามเศษแล้วก็สี่เศษเนี่ยแทบไม่ออกเลยนะก็เดี๋ยวผมจะมาดูว่าดวงผมเนี่ยจะเปิดได้แต่หนึ่งเศษหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมขาดเพียงแค่หกสิบห้าเศษเท่านั้นนะครับก็สี่สิบเก้ากล่องก็มีโอกาสได้หกสิบห้าเศษอยู่นะถ้ามันไม่ออกแค่หนึ่งเศษทั้งสี่สิบเก้ากล่องนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาทำการเปิดไอ้แพ็คกระบองเหล็กเดี๋ยวเรามาทำการเปิดของส้มที่ผมได้ทำการดองเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อเช็คดวงกันว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะดวงซวยหรือว่าดวงแย่นะเริ่มจากอุปกรณ์สีส้มก่อนแล้วกันก็กดประสานไปได้มาเป็นชุดเซตอัศวินนะครับถ้าชุดเซตอัศวินที่ผมต้องการเนี่ยผมอยากได้เป็นโจมตีความไวไม่ก็โจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์แค่นี้เท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการดู option กันว่าผมจะได้เป็นอะไรนะ ได้เป็นโจมตีแล้วก็ป้องกันนะครับอันนี้คงน่าจะไม่ได้ใช้นะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มจากกิลนะครับอันนี้ก็จะมีโอกาสได้อัศวินป่าเถื่อนแล้วก็ชุดสูทอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นว่าจะได้เป็น option อะไรนะก็ก่อนอื่นมาทำการกดประสานนะครับ ได้มาเป็นป่าเถื่อนป่าเถื่อนถ้าใจดีก็ต้องเป็นโจมตีแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้มาเป็น เอช พี แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมน่าจะเอาไปใส่เจ้าตัวละครด้วงของผมนะและก็มาถึงไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับก็คือแพ็คของเจ้าตัวละครกระบองเหล็กที่ผมมีอยู่ สี่สิบเก้า อันก็เดี๋ยวเรามาทำการเปิดเช็คดวงสักหนึ่งกล่องดูนะครับผมว่าผมจะได้มาอยู่ที่กี่เศษนะก็กดใช้แล้วก็ใช้หนึ่งกล่องก่อนแล้วกันนะครับมาดูกันว่าหนึ่งกล่องถ้าผมกดใช้ไปผมจะได้เศษกระบองเหล็กมาที่กี่เศษนะก็กดใช้ไปนะครับได้มาที่หนึ่งเศษนะครับก็ถ้าได้มาหนึ่งเศษแบบนี้เนี่ยดวงในคลิปนี้ของเราน่าจะเกลือนะครับเดี๋ยวขอ test เปิดอีกสักสองอันแล้วกันนะครับผมว่าจะได้มากี่เศษนะลองดูรอบนี้สองอันนะครับว่ามันจะให้เรามากี่เศษนะครับ ได้มาสองเศษนะครับ รู้สึกว่าแพ็คนี้จะเป็นอย่างที่คนในกลุ่มบอกนะครับ ผมว่าหนึ่งกล่องเนี่ยเท่ากับหนึ่งเศษนะ เดี๋ยวต่อไปเรามาลองดูสามกล่องกันนะครับ ผมว่ามันจะออกมาสามเศษอีกหรือเปล่านะครับ สามกล่องก็มาเป็นสามเศษนะครับ เท่ากับว่าไอ้กล่องนี้เนี่ยรู้สึกว่าอัตราการออกหนึ่งเศษนี่จะสูงกว่าสองเศษแล้วก็สามเศษสี่เศษพอสมควรเลยนะ ก็ต่ออีกสามกล่องเลยกันนะครับ ในคลิปนี้ผมอาจจะลีลาหน่อยนะ เพราะว่ากล่องที่มีเนี่ยมันมีแค่สี่สิบกล่องนะครับ และผมใช้เวลาเก็บค่อนข้างนาน ถ้าเปิดทีเดียวเนี่ยมันก็ไม่ลุ้นนะครับ เพราะงั้นในคลิปนี้เราจะเปิดทีละสามกล่องเลยกันนะครับ โอเคสามกล่องนะครับ รอบนี้ได้มาที่สี่เศษนะสามกล่องต่อไปนะครับ คือสามกล่องเนี่ยผมอยากได้ประมาณห้าเศษหรือไม่ก็หกเศษนะครับ ถ้าออกมาแค่สามเศษตลอดเนี่ยมันก็ค่อนข้างดวงซวยไปหน่อยนะครับ รอบนี้ได้มาสามเศษอีกแล้วนะครับสามกล่องต่อไปนะครับ ได้มาสามเศษนะ กดไปอีกสามกล่องนะครับ รอบนี้มีโหลดแล้วก็ได้มาอีกสามเศษนะ เหมือนว่ากล่องหนึ่งจะเท่ากับหนึ่งเศษเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเจ้าแพ็คของเจ้าตัวละครกระบองเหล็ก ก็สามกล่องต่อครับ ได้มาอีกสามเศษอีกแล้วนะครับ กดสามกล่องต่อครับผม ก็ได้มาสามเศษนะ กดต่ออีกสามกล่องนะครับ รอบนี้ได้มาสี่เศษนะครับ ตอนนี้ผมมีเศษกระบองเหล็กอยู่ที่สี่สิบสี่เศษนะ ตอนนี้เราเหลือกล่องอยู่ที่ยี่สิบสองกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาใช้กันว่ายี่สิบสองกล่องเนี่ยผมจะได้มาอีกกี่เศษนะครับ ก็กดต่ออีกสามกล่องครับผม ได้มาอีกสามเศษนะ ต่ออีกสามกล่องนะครับ ได้มาเจ็ดเศษนะครับ รอบนี้โชคดีมากๆเลยนะครับผม เพราะปกติเนี่ยส่วนใหญ่จะได้แค่สามเศษจากสามกล่องนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยได้มาเจ็ดเศษจากสามกล่องนะ ก็ขอให้มันได้แบบนี้เรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าผมก็อยากได้เจ้ากระบองเหล็กในวันนี้เลยนะครับ ก็ต่ออีกสามเศษนะครับ เอ้ยไม่ใช่สามเศษสิอีกสามกล่องแล้วก็ได้มาสามเศษนะครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ ก็ต่อครับผมอีกสามกล่อง ขอเจ็ดเศษแบบเมื่อกี้อีกนะครับผม กดไปครับ ได้มาสามเศษนะ ตอนนี้เหลืออีกสิบกล่องสุดท้ายนะครับ ก็กดไปครับ ได้มาสามเศษอีกแล้วนะ เหลือเจ็ดกล่องแล้วนะครับผม ก็กดไปสามครับผม ได้มาสามเศษนะ สี่กล่องสุดท้ายก็ใช้ไปเลยแล้วกันนะครับ ได้มาสี่เศษ ก็ตอนนี้เนี่ยผมมีเศษเจ้าตัวละครกระบองเหล็กอยู่ที่เจ็ดสิบเศษแล้วนะครับ ก็ขาดอีกเพียงแค่สิบเศษเพียงเท่านั้นผมก็จะได้เจ้าตัวละครกระบองเหล็กมาไว้ในครอบครองแล้วนะครับสำหรับผมนะครับการขาดอีกสิบเศษเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาในการเก็บสะสมประมาณ สามถึงสี่ วันนะ ถ้าดวงดีก็จะได้ประมาณ สาม วัน แต่ถ้าดวงแย่เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ วัน ก็น่าจะได้เจ้าตัวละครกระบองเหล็กมาใส่ในไอเดียของผมแล้วนะครับ ก็ผมจะทำการรีวิวกระบองเหล็กอาวุธสามดาวหลังจากที่ผมได้มาในทันที เพราะเจ้าตัวละครกระบองเหล็กเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะรีวิวเสร็จแล้วก็น่าจะย่อยมันทิ้งนะครับ เพราะผมไม่น่าจะปั้นมันสุด แต่ที่ผมต้องการเจ้าตัวละครกระบองเหล็กเข้ามาในทีมเนี่ยก็น่าจะเพื่อการปลดล็อก figure นะครับผมว่าการปลดล็อก figure เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งส่วนที่ช่วยเพิ่มค่าพลังของ ไอ ดี เราได้พอสมควรเลยนะครับ และผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังดองกล่องของเจ้าตัวละครกระบองเหล็กเอาไว้นะครับผมว่า กล่องของเจ้าตัวละครกระบองเหล็กนะครับหนึ่งกล่องเนี่ยมันเทียบเท่ากับหนึ่งเศษนะเพราะเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกหนึ่งกล่องได้สองเศษสามเศษสี่เศษเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปในการเปิดในคลิปนี้ก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับผมว่าโอกาสที่จะเปิดหนึ่งกล่องได้สองเศษเนี่ยมันยากขนาดไหนนะเอาว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะก็ขออภัยด้วยแล้วกันก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ